ดีครับ วันนี้จะมาพามาเที่ยวชม สวนพฤกษาศาสตร์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับเนี่ยตามนี้เลย ทางไหนวะเนี่ย นะ บรรยากาศ ตรงนี้ ที่ว่ามีสะพานเหล็กชมวิว เดี๋ยวจะพาชม ลงไปเข้าห้องน้ำตรงนี้ก่อน
มาเหรอ อืม
แป๊บหนึ่งนะครับ ไปแล้วนะครับจะพาไปชมสะพานเหล็กนั้นด่านสถานีแรกนะ สวนพฤกษาศาสตร์พระนางเจ้าสิริกิติ์ น้ำนี่ก็ นี่ครับ แตนแตนไปเลย
ไป นุ่นถ่ายให้เป็นกระจก
ผมไม่กล้ามองข้างล่างว่ะ กระจกเป็นเฉพาะช่วงที่เขาถ่ายวิวไง
ไม่ตรงนี้ไม่ใช่กระจกหรอ
ไม่เป็น
อะไรมีกิ้งก่าปลอมด้วยนกปลอม
เอา
นี่อย่ามอง
เนี่ยเอา มาแล้วอย่ากลัวดิ
ไม่ถ่ายพี่นุ่นดิ
นี่แหละอันนี้คือสะพานเหล็กนะครับสำหรับชมวิว จริงๆถ้าจะให้ดีต้องมาช่วง หน้าหนาวมันจะเห็น
โอ้
มีหมอก ขึ้นมาตอนเช้าอันนี้ผมมามันเป็นช่วงแดดละ
โหไม่ได้ ถ่ายไม่ได้
ไว้เป็นมุมโน้นไว้ทำ
โคตรร้อนเลย
เนี่ยเขาจะใส่กระจกสำหรับตอนวิวที่ถ่าย
มันร้อน ถ่ายอะไรดิแห้งๆเนี่ยตรงเนี้ย
เอา ก็นี่ไงให้เขาสำหรับถ่ายเอา
มอง
บวกไว้อย่ากลัว
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าไป นี่ถ่ายภูเขาที่ก่อนไปไปนุ่นถ่ายให้ นี่ พอเขาจะมา
ไปเลยเขาก็กลัวเหมือนกันนะเอาไป
มีแต่คนกลัวนะ
กลัวก็อย่ามองข้างล่างดิ
อย่ามองข้างล่าง
นี่เป็นสะพานเหล็ก
ไปดีนุ่นถ่ายให้ นี่นุ่น
เอา
ถ่ายถ่ายโคตรใกล้
เอา ถอยไปโอ้บอกอย่ามองข้างล่างนี่โอ้โห จริงๆวิวถ่ายเขาให้ถ่ายมันมีอีกนี่ไปถ่ายนี่ก็ได้
นี่นุ่นจะเอาภูเขา
เอาละอ่ะ
เอาไปไปเสร็จ พี่เอานุ่นก่อน
ได้อยู่ ฮะ โอ้ย บอกว่าอย่ามองข้างล่าง เนี่ยถึงบอกบอกว่า ให้มองไปข้างหน้าอย่ามองก้มมองข้างล่างมันจะวิว
อ่ามัน มันต้องเดินตรงไอ้ไม้มาไอ้ตรงไอ้อะไรเนี่ยเนี่ยเนี่ย
มันไม่เป็นไรนั่นแหละที่มากันเหมือนกันอาถ่ายทีนี้ถ้าจะถ่าย
ถ่ายตรงไหนแล้วนี่
พี่ก็ยืนฝั่งนี้ไงเนี่ย
ดู
ภูเขา
ถ่ายแบบแห้งแล้งมาก
ตรงที่ทำท่ากระโดดอ่ะ
อย่าไม่กระโดด
ตรงนี้ ทางนี้ดิยืนไปนู่น
ไม่กล้าเดิน
โอ้ย
เอาออกนี่นั่นน่ะถืออยู่เอาคว่ำลง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววางไว้ก่อน
เออ
เดี๋ยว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 วางไว้ก่อน วางกล้องก่อน
มาดิ
อ้าว
หนึ่ง สอง ไปแล้วเอาถ่าย
มา จะมุมทางไหน
เอาเลยไม่เดิน กลัวมาก
หนึ่งสองสาม
มา มาให้นุ่มเลย
โอ้
มาเอานุ่ม
ตาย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  ไปมา
เดี๋ยวดิ
นี่นะ
ไม่กล้าถ่ายเลยตรงนี้จะถ่ายอะไร
สะพาน เขาให้ห้ามยืน
กิ้งก่าอะไร
ไม่เกินสี่คนห้ามเกินสี่คน จุดให้ลงให้แบ่ง balance เอ้า
มานี่
โอ้ตายแล้ว
ก็มันเดินแล้วมันเป็นบุบๆเนาะ
เอ้าก็เหยียบตรงอันนี้ดิจริงๆมันรับน้ำหนักได้ไม่เป็นไรไง
เอากลัวไว้ก่อนดิ
ก็ซ่อมอยู่
โอ้พี่คือร้อนใช่ไหม
เอาก็มาหน้านี่มันตอนบ่ายแล้ว ถึงว่าจริงๆมันต้องมาตอนเช้าถึงได้เดินมันเยอะ
นุ่มถ่ายตรงนี้ให้นุ่ม
ถ้าจะให้ดีก็มาตอนเช้าว่ามีหลายสถานีมีสวนต้นไม้อีก
มาเอาเลย
เอาตรงไหนอ่ะนี่นี่เอามา
เอา เอาลูกกล้องเลยไม่นุ่มจะถ่ายตรงนี้นุ่มไม่ถ่าย พี่น่ะไปถ่าย
มุมทางโน้น
ไม่เอา
เธอไปยืนทางโน้น
ไม่ แดดมันส่องตรงนี้
เอา
เอาเลย เอาเลย
หนึ่งสอง สาม
เห็นปะ ร้อน
ได้แล้วเนี่ย มาไปฝั่งโน้นน่ะ
ไม่ข้ามไม่
ไม่เป็นไรนี่มันวิวภูเขานี่ยืนตรงนั้นน่ะเชื่อดิ
เอานุ่มไปส่งดิ
เชื่อก่อน มา ตายแล้วนางแบบก็ กลัวอีกทีนี้
เอาเอา
บอกว่าอย่ามองยืนตรงนู้น
ตรงไหนแล้ว
นี่เนี่ย
เอาภูเขาแค่นี้ก็พอแล้ว
ยืนตรงนี้
เอา เดี๋ยวดิยังไม่นั่ง ไม่ต้องไปไหนกันพอดีแหละอยู่แต่ตรงที่เดิม
ถอยเข้าไปยืนตรงนั้นน่ะ
ไม่กล้า
คนมาเยอะแยะอันนี้คนน้อย
เยอะแยะดินุ่มเขาไม่กลัวเหมือนนุ่มอ่ะพี่เอา
คนกลัว
เอาท่ากลัวเลย
นางแบบก็กลัว
พี่เร็ว
เดี๋ยวเอาภูเขาก่อน หนึ่งสองสาม อ้าว
ถ่ายอะไรตั้งหลายช็อต
กันไว้ไง
อ่าไป
ไป
ไปพ่อไม่ทันโอ้ยพี่บอกว่าไม่ให้มองมันก็มองอยู่ดี
หมุนมา เอาถ้ามองมันจะหวิวไงเขาบอกอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโทรศัพท์ให้ก่อน เปลี่ยนถ่าย
ถ้าคนเยอะมันยิ่งน่ากลัวเพราะกลัวน้ำหนัก
ไปไปปกติบ้างแล้วนะ
ที่มาครั้งก่อน
พี่ว่าไม่ต้องถ่ายวิวไม่กล้าถ่าย เขายังเดินชิ
ระยะทางประมาณกี่กิโลนะทั้งหมด
วๆเลย
ก็
ไม่ถึงไหนหรอก
อันนี้เจ้าหน้าที่เขา แก๊งทัวร์
<laughs>
กิ้งก่าบินข้างหน้าเนี่ย
นี่ไงกิ้งก่าเออลิง
ระยะทางทั้งหมดน่าจะประมาณ
ใช่ปะ อะไรนะ แค่หัวมัน
สองกิโลจำไม่ผิด
เห็นตัวจริงมีแต่ตัวปลอม ใช่ปะ
ตัวจริงมันอยู่นู้นแต่มันลงกิ้งก่าบินอะ
อ๋อพี่ทำไมมีสองแยกอ่ะ
มีนี่ไปนู้นให้สุดแล้วค่อยย้อนกลับมาเนี่ย
อันนี้ทางลงกลับเหรอ
ทางกลับก็ไปออกตรงที่ขายของเมื่อกี้
นั่นน่ะ ไม่นี่ก็แยกกันนั่น
เนี่ยนะ กฎข้อห้ามก็ควรระวัง ถ้าเกิดใครมา เป็นช่วงจังหวะถ้าโชคดีก็อาจจะได้เห็นกิ้งก่าบินนะครับ
มันจะบินตอนไหนยังไม่รู้เลย
เป็นสะพานเหล็ก อยู่ไม้ อยู่ไม้ป่ายังอุดมสมบูรณ์อยู่ แต่ว่า ถ้าจะให้ดีต้องมาตอนเช้าๆอากาศจะดีอันนี้มันร้อน ทั้งหมดมันมีอยู่สิบเอ็ดสถานี
ไม่ได้ได้แล้ว
นะ
<laughs> ชักช้าพี่อะ ดูตัวเลขตรงหัวมุมมันก็พอนั่น
คนเริ่มกลับแล้ว เหลือน้อยแล้ว
เริ่มจากมันร้อนอะ
ระยะทางรวมทั้งหมดน่าจะเท่าไหร่วะ หนึ่งกิโลครึ่งวะ จับไม่ได้แล้วข้อมูล อยู่ในนี้ ดู เป็นสะพานเหล็กนะนะ แหกภูเขา ครับ
ยังไม่ได้ได้แล้ว เดี๋ยวนุ่มถ่ายอันนี้ก่อน
ชาวต่างชาติก็มาอยู่
ไม่รู้จะถ่าย ไปมาอีกยังไม่เห็น เออ หนึ่งสอง กลัวแต่เขาไม่รู้ว่าถือนี่ก็ถือจ้า
เอามัน ถ่ายวิดีโออยู่ นี่นะครับ นี่เป็นวันธรรมดาที่ผมมาถ้าวันหยุดคนจะเยอะกว่านี้ เยอะมากๆเดิน มายังยิ่งน่ากลัวเลยมาหลายคน อืม วันนี้มาตอนบ่ายแล้วแล้วเป็นวันธรรมดา คนเลยน้อย ก็ดีอย่าง อาจจะได้ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องรองรับน้ำหนัก ขึ้นมาจะมีทางแยก แถวนี้ ครับถ้าย้อนกลับไปมาเวีย เนี่ยบริเวณแถวนี้ ถ้าว่าจังหวะโชคดีอาจจะได้มีโอกาสเห็นกิ้งก่าบินนะครับ
ไม่มี
แต่อันนี้มันเป็นช่วงบ่าย
หมากอะไรเนี่ยมันไม่ใช่หมาก
แก่ๆแล้วไม่น่ามี ไว้ ล้อมรอบด้วยภูเขา
โอ้ใครก็จะไปยืนตามนั้นได้นะไม่ไม่กล้านะ
ไปมาแล้ว
ไม่ไปไง
เดี๋ยวจะพาไปนี่แหละ
ไม่ไปต่อ กลัว
ปีนลงไปโน่นหน่อยมองลงไปดิ มองแล้วเธอจะวิว
ไม่โอ้
ก็ บอกถ้ามันกลัวก็ไม่ต้องมองไง ถ้ามองมันก็จะวิวเป็นลมได้เลยบางคนพวกแพ้ความสูงอ่ะ เนี่ย ครับ อันนี้ก็ปิดไว้อยู่
ร้อนว่ะ
ไม่เข้า
ไม่ไหวไม่ไหว
บ่ายแล้ว ห้ามเข้า
จะบ่ายสามแล้วบ่ายสอง
ใช่
ยี่สิบ เออสี่สิบ ต้องเปลี่ยนเลย ต้องใส่แว่นเลย
มานี่ก็จะมาสุดอยู่ตรงนี้จุดชมวิวอีกจุดหนึ่ง สะพานเหล็กสำหรับ ชมวิว โอ้ พยายามถ้าใครกลัวก็ อย่ามองลงข้างล่าง เพราะมันจะรู้สึกวิววิว
โอ้ยร้อน
นี่เป็นจุดชมวิวชมภูเขาถ้ามาตอนเช้าบรรยากาศจะดีมากเลย
นี่เหรอที่พี่มา
ใช่
ที่ทำท่ากระโดดนะคะ ตรงนี้เหรอ
เนี่ย
เขาให้ไปตรงนั้นห้ามเกินเฮ้ยทำไมมันโยก
ก็อย่าไปนั่นเนี่ย เขาไม่ให้เกินสี่คนจุดที่ยืนมันเป็นกระจกนะ
สงสัยจุดนี้จะมีแต่พี่ถ่าย
สำหรับถ่ายวิว
มา หนึ่งสอง ทำท่านั้นนี่เสียวๆ <laughs> อันนี้ท่าเสียวเลย
เสียวไง
มันเหมือนท่าอะไรกันไม่รู้
เสียวแล้ว
<laughs> บ้า
น่ากลัวแล้วเนี่ย
ไม่เหมือน ไม่กล้าไปยืน
อ้อมมาทางนี้มันไม่เป็นอะไรคนเดียวรับน้ำหนักได้อยู่แล้ว คนอื่นเข้ามาเยอะแยะ นะครับนี่คือเป็นจุดชมวิวอีกจุดหนึ่ง ถ้าตอนเช้าจะสวยงามมากมองภูเขามอง วิวข้างล่าง
หน้าฉันบวมมากเลย
โอเคเดี๋ยวพาไปดูจุดต่อไปนะครับ อืม ถ้ามีใครมีโอกาสได้มาเชียงใหม่ก็อย่าลืม แวะมาเที่ยวชมนะขึ้นทางทางเส้นทางก็คือเส้นที่จะขึ้นไปม่อนแจ่มอะ มาแม่ริมแล้วก็เลี้ยวเข้าแยกที่เข้าอำเภอเสมิงอะ ขึ้นจากแยก ที่เลี้ยวเข้ามาประมาณสิบสองกิโลโดยประมาณ สิบเอ็ด สิบสองกิโลเนี่ย แต่ควรจะมาตอนเช้า เพราะนอกจากสะพานเหล็กนี้แล้วมันจะมีสถานีต่อไปคือพวกเกี่ยวกับ เรือนกระจกปลูก พวกพืชที่หาดูยากเดี๋ยวจะพาไปชมใน คลิปต่อไป อันนี้อันนี้พามาดูของ สะพานเหล็กก่อนนะครับ บรรยากาศโดยรวม นั้นทางเข้าอันนี้ทางออกละ อ่ามานะครับ ตกทางออกนี่ก็จะมาโผล่ตรงจะมีขายของที่ระลึกมีพวกเสื้อผ้าพวก สมุดพวกอะไรของ gift shop ทั่วไป ครับ เข้ามาดู ทางเข้าห้องน้ำ สะอาดสะอ้านอย่างดี ไม่ต้องกลัว อันนี้ทางออก ระยะทางโดยประมาณผมว่าประมาณน่าจะประมาณสักหนึ่งกิโล ระยะทางโดยรวมทั้งหมด นี่ถึงทางออกแล้ว ทางทางออกจะมีขายของที่ระลึก นะครับ มีพวกเสื้อผ้ามีโปสการ์ด อะไรต่างๆ นี่นะครับ นี่คือสถานีต่อไปที่เราจะไป ของที่ระลึก จุดเข้าอันนี้คือจุดออก โอเคงั้นคลิปนี้จะ แค่นี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ